สภาพดินฟ้าอากาศค่ะวันนี้ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็ยังคงออกประกาศเตือนนะคะฉบับที่เก้าเรื่องของผลกระทบจากพายุนะคะที่อาจจะส่งผลให้พื้นที่ต่างๆของประเทศไทยโดยเฉพาะภาคใต้ค่ะจะมีฝนตกหนักต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะได้มีการออกประกาศเตือนนะคะเป็นเตือนภัยฉบับที่เก้าเรื่องของพายุไซโคลนที่กำลังแรงชื่อว่าอัสนีค่ะซึ่งอยู่ในบริเวณอ่าวเบงกอลมีการประกาศเตือนทุกภาครวมถึงกรุงเทพและก็ปริมณฑลนะคะให้ระมัดระวังเรื่องของฝนตกและก็ตกหนักถึงร้อยละเจ็ดสิบในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งจะเจอพื้นที่ที่หนักที่สุดบ้านเรานี่แหละค่ะรวมไปถึงการระวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสมเสี่ยงเกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากได้ โดยระบุค่ะว่าพายุไซโคลนที่กำลังแรงที่ชื่อว่าอัสนีนะคะตอนนี้อยู่บริเวณชายฝั่งประเทศอินเดียตอนกลางแล้วก็มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบสี่จุดเจ็ด องศาเหนือลองจิจูด แปดสิบสี่จุดสาม องศาตะวันออกซึ่งมีความเร็วลมสูงสุดนะคะประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แล้วก็ยังพบอีกว่าพายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวนะคะทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศอินเดียตอนกลางในวันที่ สิบ และก็ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะซึ่งจะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยแต่ก็จะมีเรื่องของลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้น ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะก็จะทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็ฝนตกหนักบางแห่งโดยจะมีมากในพื้นที่ภาคใต้ฉะนั้นประชาชนในบริเวณภาคใต้จะต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและปริมาณฝนที่ตกสะสมในช่วงนี้นะคะซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินถล่มได้ สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยนะคะก็จะมีกำลังแรงโดยทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะส่วนอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรชาวเรือควรจะเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในจุดที่มีฝนฟ้าคะนองขณะเดียวกันนะคะถ้าหากว่ามีข้อมูลนะคะเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวนะคะก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะหรือว่าสายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ